เพื่อนๆครับทริปเที่ยวญี่ปุ่นไม่นอนโรงแรม โดยเราจะนอนในรถคันนี้นะฮะ Toyota Corolla Touring ที่เห็นนี่แหละ ดังคลิปที่แล้วที่เราแนะนำและนำเสนอไปนะครับ และที่สำคัญเลยคลิปที่แล้วปลายคลิปนะฮะพี่นุบอกว่าอาบน้ำไม่ได้เพราะว่ามีรอยสัก และนี่คือสถานีรถไฟที่เก๋ที่สุด ผ้าเพื่ออะไรเช็ดหน้าเช็ดตัวก็ใช้ใส่ก็ต่างในรถนี่แหละ เราก็ฝากท้องกันที่ Family Mart มื้อเย็นนะครับในที่สุดก็ขยับแล้ว ที่สองพัฒนานะครับนี่ และนี่คือบรรยากาศในห้องอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่นุจะได้อาบน้ำที่ไหนยังไงนะครับ ตอนนี้เราพาพี่หญิงไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำสาธารณะของญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้อย่างพี่นุก็คือนั่งรอด้านในได้นะครับเขามีอาหารขาย300 เยน เป็นอาหารเช้านะ ราคาดีมาก
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็นั่งรอกันตรงนี้เลยที่โต๊ะเนี่ยทานข้าว มีตู้ปาจิงโกะด้วยนะ แอบเห็นตรงนั้น เดี๋ยวเดินไปดูกัน ภูผาเดินไปถ่ายให้ป๊าได้ไหม
ได้ครับ
ไปดูถ่ายบรรยากาศรอบๆไป
ไม่วางก่อน
อ่ะเดินไปครับ ถือเลยนะครับ ถ่ายให้เห็นนะอ่ะเดินกันบ้าง จะถ่ายหน้าคนก็ไปถ่ายรูปตู้หน่อย
นี่นะครับที่สั่งอะไรนะครับ สามารถสั่ง น้ำอารมณ์น้ำอะไรก็ได้นะครับน้ำเปล่าก็ได้นะน้ำเป๊ปซี่ก็ได้นะครับ นี่ ป๊าป๊าเมื่อกี้ว่าพูดด้วย เมื่อกี้ว่าพูดด้วย
นี่แล้วสองคนนี้ก็ไปอาบน้ำมาแล้ว สดใสซาบซ่ามาก
สดชื่นมาก
หอมมากดูสภาพคนไม่ได้อาบเพราะว่าเนี่ยพี่นุมีรอยสักเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้า
ใช่เขาไม่ได้อาบ
เดี๋ยวไปหาห้องอาบน้ำแบบธรรมดา
คันแล้วเริ่มคันแล้วขี้กากขึ้นละ
อ่ะเป็นไงถามพี่หญิงกันดีกว่า
เหมือนห้องน้ำตามโรงแรมที่มีออนเซ็นเลยแต่ว่าบ่อเยอะมากมี outdoor ด้วยมีบ่อมี
บอเยอะเลยเหรอ ของพี่หญิง550 เยน
550ของผู้ผ่าน100
ของผู้พัน อ๋อไม่ใช่200นะ
มี100กับ200เหมือนเด็กนักเรียนแบบประถมอะไรเงี้ย200นักเรียนเด็กเล็กอ่ะร้อยเดียว
แต่เนี่ยพี่โน้นั่งกินอยู่เนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงรอพี่หญิงกับภูผาอาบส่วนใหญ่เป็นคนแก่
แล้วจะบอกว่าข้างในคือเหมือนรู้จักกันเหมือนเป็น community มานั่งเมากัน
เพราะเขาก็มานั่งชิลกันอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยอ่ะ
เออ เออแต่เขาก็ไม่เสียงดังนะคุยกันเบา
ที่บอกว่านั่งชิลคือมีชากาแฟเนี่ยกาแฟสดนะเขาบดสดเลยนะ
2 hours later.
วันแรกนะครับว่ายากแล้ววันที่สองเริ่มง่ายขึ้นนะฮะหลังจากที่ภูผาแล้วก็พี่หญิงได้อาบน้ำกันที่โรงอาบน้ำแล้วเหลือพี่นุคนเดียวที่เป็นภาระตอนนี้ฮะไปเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่กันที่จุดพักรถแบบเมื่อวานนะแต่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งมีห้องอาบน้ำด้วยนี่300
ๆโชคดีมาก
บาท เอ้ย300 เยนต่อหนึ่งคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันเดี๋ยวเข้าไปดู
โอ้ย
นี่นะครับนี่ จะมีโลโก้นี่มันจะอยู่ ตรงนี้ นี่ข้างในข้างๆเคาน์เตอร์จ่ายตังค์เดี๋ยวไปถามเขากัน นี่เตรียมข้อมูลแล้วถามว่างี้ ต้องทำยังไง อ่ะไปดูไปดู Hi
はい。こちらどうぞ。
อ๋อ
一つ開いてます。
อ๋อเข้าไปเลย
はい。
แล้วจ่ายตังค์ยังไงครับ
あ、
โอ
中で300円どうぞ。
้ thank you โอ้นี่แล้วเราก็รองเท้าวางไว้ตรงนี้ ครับ อ๋อ เป็นหยอดเหรียญนะฮะ300 เยนไปดูกัน โอ้ เป็นอย่างนี้ โอ้โหดีนะเนี่ยคุณยายเป่าผมให้ด้วย แจ่มว่ะ พื้นนี่คล้ายๆเสือทองคำอ๋อ นี่ สีแดงคือไม่ว่าง สีเขียวคือว่าง อันนี้แปลว่าอะไรเดี๋ยวดูซิ อันนี้คือผ้าเช็ดเท้า เช็ดเสร็จก็เก็บไว้นะครับ เข้าไปปุ๊บ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ โอ้สตาร์ทก็ได้ โอเคเลย แจ๋ว เขาบอกว่าถ้าเปิดล็อกหลังจากใส่เงินไปแล้ว เวลาจะถูก reset นะครับโปรดทราบนะไม่มีคืนด้วยนะครับ300 เยนใส่ไป100 เยนแล้วมันจะขึ้นตรงนี้200 เยน ใส่ไป300 เยน ได้10 นาทีนะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปนี่ปิดประตูล็อกแล้วก็ปรับอุณหภูมิน้ำร้อน ตรงนั้นจะมีเวลา10 นาที น้ำร้อนน้ำเย็นไปเราเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่มีเวลาโอ้10 นาทีรีบอาบรีบไป และนี่คือบรรยากาศในห้องอาบน้ำครับเหลือ6 นาที เลยถ่ายให้ทุกคนดู นี่สตาร์ทเย็นสดชื่น เนี่ยรอยสักเป็นเหตุสังเกตได้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เพื่อที่ทุกคนจะได้ มาเที่ยวแบบสนุกสนานในรูปแบบที่แตกต่างครับ นี่เขาบอกว่าห้ามย้อมผมประมาณนี้นะฮะ ห้ามใช้พวกสีย้อมผมบริเวณนี้ ดีมากอ่ะ300 เยนก็ ประมาณ 80 บาทไม่เกินนี้นะฮะ น่าจะ70 กว่าบาท เพราะตอนนี้ค่าเงินเยนถูกลง
เดี๋ยวอาบน้ำอะไรเสร็จแล้ววันนี้เราไปเที่ยวกันก็คือแวะเมืองกูโจแป๊บหนึ่งนะคะ มีปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถนนคนเดิน <laughs> ถนนคนเดินของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้เมืองน่ารักมากเลยอ่ะ เห็นวัดข้างล่างด้วย ทางขึ้นปราสาทก็จะแบบขึ้นเหมือนขึ้นเขานิดนึงนะ
ข้อมูลจากช่อง Nuying Young ข้อมูลของเราก็บอกว่าเป็นปราสาทชื่อกูโจนะครับ
ถูกต้องครับ พอมาอ่าน
ซึ่ง
ไม่ใช่
จริงๆแล้วนั้น
ครับ มีเฮียมาด้วยครับ
มีเฮียมาด้วยเฮียบัวโอเคครับ
เออ โอเค จริง
ซึ่งจริงๆแล้ว
ฮาชิมัง Castle
พี่หญิงบอกกูโจ Castle
อยู่เมืองกูโจ City ก็ไม่รู้ว่าก็ search กูโจ Castle ก็ขึ้น
นี่มีประวัตินะโอ้โหตั้งแต่ปี 1559 ตอนนี้ปี
โอ้โห โอ้โห
2000 นั่นแหละ2024อ่ะ
แบบซึ้งมากเลยอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เกือบ 200 ปี ประวัติเขาซึ้งมากถูกไหม
อ่านไม่ออกแปลไม่ได้ไม่
โอ้ ข้อดีของการท่องเที่ยวแบบนี้นะฮะก็คือค่ำไหนนอนนั่นแล้วก็อยากไปไหนเราก็ไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่พักไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปรอเช็คอินเช็คเอาท์นะครับความสนุกมันอยู่ตรงนี้จริงๆที่สำคัญญี่ปุ่นมันสะดวกสบายมากๆนะฮะไม่ได้ลำบากอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับสามารถท่องเที่ยวแบบเราได้สนุกแน่นอนนะฮะลองดูกันนะครับ โอ้แล้วเราก็อยู่จุดพักรถ ที่ใหม่ของเย็นนี้แล้วนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมีเพลงใหม่อีกแล้ว เราเรียกว่าคุซูยูโกะ Station นะครับเป็นสถานีรถไฟด้วยนะครับตรงนี้เราจะจอดนอนกันค่ำคืนนี้แถวนี้นะ
สถานีรถไฟ
ก็ชิลอยู่นะครับแต่ว่าร้านอาหารอาจจะน้อยนี่ตรงนี้มีไดโนเสาร์ไปดูไดโนเสาร์ภูผาครับ ตื่นเต้นไหม นี่ไงครับ T-Rex ก็แล้วก็ลูก T-Rex เหรอครับ ใช่ไหมครับ มันจะเขาบอกว่ามันจะขยับทุกๆ15 นาทีนะครับ เดี๋ยวดูซิเนี่ยมีป้ายบอกด้วยนะ นี่15 นาที ตรงนี้เป็นห้องน้ำนี่มีทั้งหญิงและชาย โอ้มันเชื่อมต่อห้องน้ำสถานีโอเคเราจะอยู่อาศัยกันที่นี่นะครับ ก็ห้องน้ำห้องท่าขับถ่าย แต่ว่าคงไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าไม่มีห้องอาบน้ำนะ ที่ร้านหน้าแปรงฟันโอ้ใครปิดก๊อกไว้ไม่สนิทเราช่วยปิด โอเค โอ้อันนี้ของผู้หญิงฮัลโหลหมด ครับแถบนี้จะเป็นเขื่อนเป็นน้ำตกลำธารเยอะมาก นี่สถานีรถไฟเหรอครับพี่หญิงบอกสวย โอ้มี raptor อยู่ข้างบน
เฮ้ยวันนี้มองไม่เห็นนะเนี่ยตรงนั้นน่ะ
โอ้เขาเป็นอะไรอ่ะที่
ที่ถ่ายวิดีโอ
นี่น่าจะเป็นเมืองที่ขุดค้นพบพวกซากฟอสซิลไดโนเสาร์
ใช่ เหมือนอุดรอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้เห็นไหมครับตื่นเต้นนะ
นี่มันทีเล็ก
เหมือนบ้านเชียง
T-Rex ที่ไหนอะ raptor ไม่ใช่เหรอเนี่ยตัวเล็ก
ทีเร็กซ์ตัวเล็ก
T-Rex ตัวเล็กเหรอโอ้ลูก T-Rex
อย่าเข้าไปตรงนั้นนะห้องทำงานพี่
โอ้ ภูผา ลูกไดโนเสาร์เต็มเลยโอ้ตรงนี้ก็สวย โอ้นี่เทอราโนดอนกับ raptor โอ้เจ๋งเลยนะครับ
เท่มากเลย
ภูผาชอบสุดๆเลยใช่ไหมครับ
เออ
ที่นอนตรงนี้เห็นไหมครับว่านี่คือ อีกหนึ่งของการที่มาท่องเที่ยวแบบเราอะนะก็คือจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าขับรถมาไม่ได้นอนโรงแรม ก็จะได้มานอนในที่ที่สนุกแปลกใหม่แบบนี้ไม่ซ้ำเดิมๆนะครับเผื่อบางคนชอบเที่ยวญี่ปุ่นแล้วมาบ่อยแล้วแบบ
ระวังข้างหลัง ข้างหลัง
แต่มาซ้ำอ่ะบางคนก็เบื่อโอ้ นี่คือสถานีรถไฟรอรถ
น่ารักมาก
โอ้
ว่า
เก๋มาก ดูดินี่
ระวังตกลงไปนะ
อ๋อนี่ไงเขาค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์โอ้ใช่แอมโมไนท์ทำแอมโมไนท์เป็นที่นั่งด้วยนะเนี่ย
ผู้หลานนั่งถ่ายรูปก่อนแบบ
โอ้ welcome เลย welcome เลย สุดยอดแล้วมีซากุระที่เพิ่งร่วงโรยนะถ้าช่วงก่อนหน้านี้ที่ซากุระบานเต็มนี่สวยเลย
โหได้
อันนี้คือสถานีรถไฟที่เก๋ที่สุดแห่งหนึ่งนะฮะสวยมากเก๋มากแล้วออกมาครับจากสถานีสมมติเพื่อนๆนั่งรถไฟมาสถานีนี้ชื่อตามที่พี่นุบอกเมื่อกี้นะฮะ ขวา Family Mart เดี๋ยวเราจอดรถกันตรงนู้นนะครับ เราก็ฝากท้องกันที่ Family Mart มื้อเย็นนะครับและนี่คือราเมง จุ๊บทงคัตสึง่ายๆที่ Family Mart ครับในราคา320 เยนครับแล้วของมามีคืออะไรครับ
ข้าวหน้าไก่
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ก็อร่อยอยู่นะเนี่ยราเมงเหมือนกันแต่เส้นคนละแบบนะอันนี้เส้นเล็กเผื่อเพื่อนๆชอบแบบเส้นเล็กนะครับทงคัตสึนะทงคัตสึก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซุปกระดูกหมู ทงคัตสึราเมงเนื้อ อร่อยเลย ถ้าต้มน้ำแข็งๆหน่อยถูกใจใช่เลย แต่มันไม่มีเนื้อหมูนะถ้าเราอยากกินเนื้อหมูเบคอนแฮมแล้วก็ไปซื้อส่วนที่เขามีขายตรงแช่เย็นได้แล้วมาทำเวฟได้
ใช่นะครับเพื่อนๆ
ใน Family Mart นี่คือวิว แบบต่างจังหวัดเลยนะชิลๆออกจากสถานีรถไฟมาเข้า Family Mart คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะครับครับเราเลือกทำเลนอนคืนนี้กันตรงแถวสวนไดโนเสาร์นี่แหละครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังมีตู้กดน้ำนะครับเดี๋ยวพี่หญิงจะเป็นคนจัดรถแล้วครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับคืนแรกของเราผ่านไปคืนที่2พัฒนานะครับนี่
พอไม่มีวัน
เรามีเต็นท์ตัวนี้ด้วยนะฮะ มาดูกันนะฮะแล้วมันเปิดได้ไหมเปิดยังไง นี่มีซิปนะครับเราก็จะเปิด ก็สามารถชมวิวด้านหลังได้ฮะ <laughs> เป็นไงล่ะแจ่มไหม เรียบร้อยครับคืนนี้เพื่อนๆฮะเรามีที่นอนกันแล้วนะฮะเราก็จอดนอนกันตรงนี้นะฮะข้างๆไดโนเสาร์ตัวใหญ่ของน้องภูผานะครับจุดนี้เรามาจอดนอนเอาใจภูผากันเลยนะครับพรุ่งนี้เช้ามาดูกันคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำอะไรครับ
เพื่อมาดูทีเด็กครับ
โอ้ในที่สุดก็ขยับแล้ว ในป้ายเขียนว่าเปิด7 โมงครับแต่จริงๆแล้วก็ประมาณเกือบ10 โมงได้ครับ ประมาณ9 โมงกว่าๆ ขยับไม่รู้ขยับนานไหมเนี่ยทีเล็กแม่ลูก นี่ก็มีคนที่นี่นะครับก็มาพาเด็กๆมาดู โอ้โห เสียงมันน่าเกรงขาม ก็จะมีแบบคุณพ่อคุณแม่นะรวมไปถึงเด็กๆมารอชมนะครับ แค่สองตัวนี้ขยับเนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง Nuying Young ของเราจะได้อะไรสนุกๆ แล้วก็สวยงามแบบนี้ไปใช้ในชีวิตของพวกคุณในการท่องเที่ยวนะฮะและแน่นอนครับสำหรับวิวฟูจิที่เห็นอยู่ในตอนท้ายเนี่ยคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปดูกันนะจ๊ะ